มาถึงไร่ชาโบนะคะ Boh Tea Plantation เป็นไร่ชาที่มีชื่อเสียงที่สุดในคาเมรอนไฮแลนด์ ประเทศมาเลเซียค่ะ ก่อตั้งโดยชาวสกอตแลนด์ ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในมาเลเซียเลยค่ะ
ดูสิต้น
เยอะมาก
ต้นใหญ่
ทำทางเดินดีมาก ที่จอดรถอยู่ตรงนู้นและคนก็ยังเดินมาอย่างต่อเนื่อง พอเดินมาถึงแล้วเราก็จะเจอกับคิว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 นะคะ
วิวสวยมากนะคะ อยากจะนั่งจิบชาชมวิว แต่คิวคือยาวทุก station นะคะ ไม่สามารถที่จะรอได้จริงๆค่ะ ต้องขออนุญาตเลย ก็อดชิมนะคะ แต่ใครที่เคยไปแล้วชิมแล้วเป็นยังไงก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะคะ มื้อกลางวันนะคะ เราอยู่ที่ Cameron Space นะคะ ที่ Old Town White Coffee ค่ะ
ข้าวพริกเผา อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย เอ็น แอล สิบเจ็ด
ว่าชิบหายไป
รถติดครับ เดินไปหาตลาด รถติดมาก เดินแล้วก็เดิน สามเหรียญ มะระ รูปอะไรก็ไม่รู้นะ เออ อันนี้คือสามเหรียญ ฝรั่งแช่บ๊วยของคนไทยทุกคน